สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆชม ผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีฝรั่ง เราเอาไว้ต้มยำ ลาบ แกง กินกับ ปลาพัน ปลาย่าง พัน ขนมจีน ได้หมด
ได้หมดแหละ
เนี่ย งามมาก
รองเท้าไปไหนหมดอ่ะ รองเท้าทำไม คู่สองคู่โอ้โอ้แล้วก็
ผักชีฝรั่งค่ะ งามๆเลย
ไปอยู่ได้ปะ